ว้าว
はい、こんにちは。สวัสดีครับผมเชฟโชครับ
นกโกค่ะ
มีคน request มาให้ทำนาโปลิตันครับ
ค่ะเมนูนโปลิตันนะคะก็คือพาสต้ารสซอสมะเขือเทศค่ะ ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นพาสต้าที่มาจากอิตาลีหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ที่อิตาลีไม่มีนะ
ใช่
<laughs> จริงๆแล้วเมนูนี้นะคะกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น จังหวัดโยโกฮาม่าค่ะ เชฟคนญี่ปุ่นเป็นคนคิดขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นเมนูพาสต้าสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ คล้ายๆกับที่ไทยมีข้าวผัดอเมริกันแต่ว่าที่อเมริกาไม่มี
อืมอืม <laughs>
<laughs> แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ
โอเคไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมครับ เส้นพาสต้าตามชอบได้ครับแต่เส้นหนาน่าจะเหมาะกับเมนูนี้มากกว่า หัวหอมใหญ่ พริกหวานสีเขียว เห็ดแชมปิญอง ไส้กรอกหมู ซอสมะเขือเทศ วูสเตอร์ซอส นมสด น้ำตาล เนยจืด เกลือ พริกไทยดำ พาร์เมซานชีสครับ หัวหอมสไลด์หนาประมาณ3มิล พริกหวานใช้แค่ครึ่งเดียว หั่นหัวไทย ฝานขาวขาวออก หั่นเป็นเส้นหนาเท่าเท่าหัวหอมครับ ทั่วไทยด้วย เห็ดไม่ล้างน้ำใช้กระดาษเช็ดรอบๆแล้วสไลด์หน้าเท่าๆกันครับไส้กรอกหั่นเฉียงให้หนาเท่าๆกันใส่น้ำมันมะกอกในกระทะประมาณ1ช้อนโต๊ะตั้งไฟแรงพอน้ำมันร้อนแล้วใส่เครื่องทุกอย่างลงไป
いっぺんに入れるもんだよ。
まあ今日は簡単にね。
โรยเกลือดึงรสชาติคลุกให้น้ำมันเคลือบทั่วพอทั่วแล้วไม่ต้องผัดเลยปล่อยไว้ให้เกรียมพอคิดว่าน่าจะเกรียมแล้วก็พลิกสีเกรียมคือปฏิกิริยาเมนลาร์ทำให้อร่อยพอสีสวยแล้วโอเคเอาลงจากเตา ถ่ายใส่ภาชนะไว้ ไม่ต้องล้างกระทะนะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ตามด้วยอุสตาร์ซอส นม น้ำตาล เปิดเตาไฟกลาง คนเคี่ยวอย่าให้ไหม้ สีจะค่อยๆแดงสวยขึ้น แบบนี้ความเปรี้ยวจะระเหย รสจะกลมกล่อมขึ้น ประมาณนี้ใช้ได้ครับ ปิดเตา เอาเครื่องที่ผัดไว้ใส่ลงไป แล้วก็ต้มเส้นพาสต้าครับ ใส่เกลือ 1% คนน้ำ ต้มให้เดือด แล้วใส่เส้นลงไป ต้มทำเวลาที่เขียนที่หก ถ้าใครมีเตาสองหัว ผัดเครื่องทำซอสพร้อมต้มเส้นได้เลยครับ เส้นได้แล้ว คีบเส้นใส่กระทะเมื่อกี้ เส้นไม่ต้องสะเด็ดน้ำก็ได้ครับ แล้วใส่เนย ตั้งไฟแรง คลุกผสมให้ทั่ว แล้วโรยพริกไทยดำ พอเริ่มข้นขึ้นไม่แฉะก็ชิม ถ้าจืดไปก็เติมเกลือได้ เรียบร้อยครับ จัดจานกันครับ สุดท้ายโรยชีส ナポリタンได้แล้วครับ
ว้าว
はい、どうぞ。
いただきます。
はい。
อร่อย
うん。
<laughs> รสชาติกำลังดีเลยอ่ะ
うん。
เป็นแบบว่าไม่จัดไปแล้วก็ไม่จืดไป
うん。うん。
กลมกล่อมกำลังดีคือแล้วมันก็ไม่ได้มีรสของซอสมะเขือเทศอย่างเดียวนะ
うん。
มันมีความแบบว่านัวนัวนุ่มๆของนมกับเนยเข้ามาด้วย
うん。美味しい。うん。
เข้ากันมาก
うん。はい、いただきます。うん、美味しいね、これね。
อืม
うん、牛乳入れて味まろやかになって。
อืม
うん、美味しい。子供も好きでしょ、これ。
そうだね。絶対子供が好き。まあ大人も美味しいと思うけど、でも子供は絶対好き、この味。
<laughs> うんうん。うーん。これ昔日本のカフェの定番ね。
あ、そう。
うん、喫茶店ね。うんうん。
うん。おー、なるほど。
โอเค ทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงมาส่งการบ้านแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเรากันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ありがとうございました。バイバーイ。
ありがとうございました。บ๊ายบาย